รู้สึกว่าการที่มั่นใจในตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูได้เห็นมากที่สุดในซีรีส์เรื่อง TASTE
ก็ represent กลุ่มคน Gen Z
พลังอะไรที่ทุกคนได้รับจากซีรีส์เรื่อง TASTE เด็กเจนแซ่บ กลับมาอีกครั้งพลังแห่งความสุขจาก GULF ที่มอบให้กับทุกคน
ชาร์เลทวาสิตาค่ะ รับบทเป็น Dream ค่ะ
โอเบนะครับ รับบทเป็นโตเกียวครับผม
พลังอะไรที่คนดูจะได้รับจากตัวละคร Dream คะ
สิ่งแรกที่คิดว่าทุกคนน่าจะได้จากตัวละครคือ always have hope ความหวังเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ทุกคนมักจะคิดว่ามีความหวังก็จะต้องผิดหวังอะไรเงี้ยแต่ฉันรู้สึกว่าดีกว่าเราไม่มี hope เลย ไม่งั้นเราจะเขวมาก เราจะไม่มีจุดยืนของตัวเอง ไม่รู้ทิศทางของตัวเอง แต่พอเรามีความหวังในตัว อย่างน้อยเราไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยเรากล้าที่จะคิดกล้าที่จะหวังในสิ่งนั้น
ของเบน่าจะเป็นพลังแห่ง friendship ครับ ก็โตเกียวเป็นคนที่รักเพื่อนเนาะ แล้วก็หวังดีกับคนที่เข้ามาในชีวิต ถ้าสมมติว่าใครที่เป็นคนที่โตเกียวเอาเข้ามาในชีวิตแล้วก็หวังว่าจะได้รับอะไรดีๆกลับไปเช่นกันครับ
พลังอะไรที่คนดูจะได้รับจากซีรีส์เรื่อง TASTE คะ
ชาว่าเป็นเรื่องของ confidence แล้วก็ self esteem ค่ะ เพราะว่า ทุกคนรู้แล้วแต่หาบุคลิกของตัวเองในนี้ personality identity ของตัวเอง แต่ว่าเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเราจะไปจบอยู่ตรงไหน หรือว่าสิ่งแวดล้อมจะนำพาเราไปตรงไหน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรามีในใจอยู่แล้วว่าเราอยากเป็นคนยังไง เรามีไอเดียอยู่ในหัวอยู่แล้วค่ะฉันรู้สึกว่าการที่มั่นใจในตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่อยากให้คนดูได้เห็นมากที่สุดในซีรีส์เรื่อง TASTE เพราะว่าเด็กทุกคนตามหาสิ่งนี้เสมอค่ะ
ก็คงจะเป็นพลังแห่งความหลากหลายครับ ไม่ใช่ความหลากหลายแค่ทางเพศอย่างเดียว แต่ว่าเป็นความหลากหลายของ character ความหลากหลายของความหลากหลายรสชาติ ไม่ใช่แค่ตัวละครเดียวในซีรีส์ครับ แต่ว่าถึง 8 ตัวละครเลยด้วยกัน แล้วก็ 8 ตัวละครเนี้ยมี character ที่ต่างกันโดยแบบค่อนข้างที่จะสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ ก็ represent กลุ่มคน Gen Z หรือว่าอาจจะไม่ใช่ Gen Z ก็ได้ในสังคมไทยได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ไปดูซีรีส์ TASTE ก่อนวัน on air ไปดูกันเลยค่ะ เตรียมรับพลังแห่งความสุขจาก GULF ผ่านซีรีส์เรื่อง TASTE เด็กเจนแซ่บ ทางช่องวัน 31 วันที่ 25 มิถุนายนนี้